สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่อง Equation Ellipse นะครับ Equation Ellipse นะครับ เป็นการแปลงสมการวงรี ให้อยู่ในรูปมาตรฐานตอนนี้ 1.2 นะครับ รูปมาตรฐานคือรูปนี้ครับ y ลบ k ทั้งหมดยกสองส่วนครับ a กำลังสองบวก x ลบ h ยกสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1นะครับ กรณีนี้จะรีตามแกน y นะครับ เนื้อหาครับ แปลงสมการวงรีจากรูปทั่วไป วงรีในรูปขนานแกนตั้งนะครับ ขนานแกน y นั่นเอง ข้อ 1 แปลงสมการใหม่ให้อยู่ในรูปมาตรฐานรูปนี้นะครับ ข้อ 2 หาค่า a b c ข้อ 3 หาจุดยอด จุดโฟกัส และจุดปลายแกนโท ข้อ 4 เขียนกราฟวงรีนะครับ เนื้อหาครับระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 4-6 ข้อ 1 ครับ จงเขียนสมการวงรีในรูปมาตรฐานและเขียนกราฟ เขาให้สมการวงรีนะครับในรูปของพหุนามมาให้นะครับ 144 x กำลัง2บวก 64 y กำลัง2ลบ 864 x ลบ 128 y เท่ากับลบ 784 ขั้นแรกก็นั่นเลยก็ทำให้เป็นจำนวนตัวเลขนะสามสิทธิ์ข้างหน้าตัวแปรนะให้เป็นเลขที่น้อยสุดนะในข้อนี้ครูเอา16 หารนะครับ 16 หารได้นะครับ 16 หาร 144 ได้ 9 นี่ครับ 9x กำลัง2 16 หาร 64 ได้ 4 16 หาร 864 ได้ 54 16 หาร 128 ได้ 8 นะครับ 16 หาร 784 ได้ 49 นะครับ ให้เลขน้อยลงนะครับต่อไปย้ายข้างครับ ย้ายข้าง 49 ฝั่งนี้นะครับ ก็จะได้เป็น 9x กำลัง2ลบ 54x จัดรูปใหม่เลยครับ 9x กำลัง2ลบ 54x บวก 4y กำลัง2ลบ 8y บวก 49เท่ากับ 0 ทันนะครับ เอาตัวกลุ่มตัวแปรเดียวกัน 9x ตัวแปร x อยู่ด้วยกันนะ 9x กำลัง2ลบ 4x แล้วกลุ่มตัวแปร y 4y กำลัง2ลบ 8y แล้วก็บวก 49เท่ากับ 0ใหม่นะครับ เอากลุ่มตัวแปร x ด้วยกันครับเป็น 9x กำลัง2ลบ 54x ไว้ทันนะ 9x กำลัง2ลบ 54x กลุ่มตัวแปร y ครับ 4y กำลัง2ลบ 8y เห็นไหมครับแล้วย้าย 49ลบเป็นบวกเท่ากับ0เสร็จแล้วนั่นพิจารณาว่าตัวประกอบร่วมนะครับโดยเฉพาะสัมประสิทธิ์นะครับ กลุ่มตัวแปร x เราดึง 9 ออกได้นะครับโดยเฉพาะจำนวนนะครับสัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวแปรนะครับดึง 9 ได้ ส่วนกลุ่มตัวแปร y ดึง 4 ออกมาได้นะครับ เมื่อดึงแล้วจะได้ลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับ 9 คูณ x กำลัง2ลบ 6x อันนี้ก็เป็น 4 คูณ y กำลัง2ลบ 2y ทันไหมครับ 9 คูณ x กำลัง2ได้ 9x กำลัง2 9 6 5 4นะครับเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ 4 คูณ y กำลัง2ได้ 4y กำลัง2 4 คูณลบ 2y ลบ 8y เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปตรงนี้เราใช้เรื่องกำลังสองสมบูรณ์ช่วยนะครับนี่ครับสูตรอยู่นี่ครับ หน้าบวกลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองถ้าให้บวกก็ใส่บวกให้ลบมาใส่ลบ2คูณหน้าคูณหลังบวกหลังกำลังสอง เราจะต้องการแพลตฟอร์มรูปนี้นะครับแล้วเปลี่ยนเป็นกำลังสองสมบูรณ์นี่ครับ ไอ้ตรงนี้ครับ 6x นะครับให้เราพิจารณาครับ 6x ก็คือ2คูณหน้าหน้าคือ x หลังก็ต้องเป็นอะไรครับ ต้อง3ถ้า3 2 3เป็น6ถูกไหมครับ นี่ครับ ทันไหมครับเพราะเรารู้ว่าตัวที่เติมมาต่อไปคือ3กำลังสองต่อไปครับ ที่เราต้องเพิ่มครับทันไหมครับตรงนี้ต้องเพิ่มตรงนี้เข้ามา ตรงนี้จะเพิ่มมาไปตรงนี้ครับ2หน้าหลัง หน้าคือ y หลังคืออะไรครับ1ถูกไหมครับ หันตัวหลังตัวนี้ก็เป็นบวกด้วย1กำลังสอง ตัวนี้ครับที่ต้องเพิ่มเข้ามา1กำลังสองก็คือ1ตัวนี้แหละครับที่เพิ่มมานะครับ นั่นได้เลยครับนี่ครับเห็นไหมครับ x กำลังสองลบ 6x บวก9 9นี่คืออะไรครับ3กำลังสองที่เราเพิ่มเข้ามาตัวนี้ครับ นะครับส่วนตัวนี้เพิ่ม1เข้ามานะครับแต่คราวนี้มาข้างหน้ามีตัวแปรมีตัวจำนวนคูณอยู่อันนี้คือ 9x กำลังสองลบ 54x 9 9 81แสดงว่าในพหุนามนี้น้องเพิ่ม 81 ออกมาเพราะนั้นลบออกได้81เพิ่มเข้าลบออกนะครับส่วนตัวนี้1ก็จริงครับแต่ข้างหน้ามี4อยู่ก็4คูณ1ได้4นะ4คูณ1ได้4แต่เพิ่ม4เข้ามาก็ต้องลบออก4นี่ได้ครับเป็น 9x กำลังสองลบ 54x บวก81ตรงนี้ถูกไหมครับที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ นี่ครับ เพิ่ม81ลบออก81เห็นไหมครับ ต่อไปนี้เพิ่ม4ลบออก4เห็นไหมครับนี่ลบออก4ทันไหมครับ นี่ให้สังเกตนะเพิ่มเข้าลบออก เพิ่มเข้าลบออก ตัวนี้นะครับ หรือคือนี้ ครับ มันได้เลยครับก็เป็น9คูณ x ลบ3ถูกไหมครับ ยกกำลังสอง นี่ครับ นี่ครับหรืออันนี้ ก็เป็น4คูณนะวงเล็บ y ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหมครับตรงนี้นะครับนี่บวกกันนะ อันนี้3จำนวนแรกครับได้เป็น9คูณวงเล็บ x ลบ3ทั้งหมด2ตัวนี้แล้วกำลังสองสมบูรณ์ แล้วก็บวกวงเล็บ4เท่านี้ก็ y ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสอง นี่ครับแค่เป็น9คูณ x ลบ3ทั้งหมดยก2บวก4คูณ y ลบ1ทั้งหมดยก2ลบ36นี่จะเกิดจากอะไรครับ49ลบ81ลบ4ได้ลบ36นะครับ ตัวย้าย36มาฝั่งนี้ถูกไหมครับอันนี้ดูรูปสูตรต่อไปก่อนครับ นี่ครับนั่นนี่ตอบอย่างนี้ครับ ครับลักษณะนี้ ย้ายลบ36เป็นบวก36นะนั่นเลยก็36หารตลอดนะครับก็จะได้อะไรครับ นี่ครับ x ลบ3ทั้งหมดยก2ส่วน4ถูกไหมครับบวก y ลบ1ทั้งหมดยก2ส่วน9เท่ากับ1สมัยครับสมการวงรีเมื่อแกน a ขนานแกน y นะครับ เพราะ a กำลังสองนะครับมากที่สุดตัวนั้นแสดงว่าข้อนี้รีตามแกน y และขนานแกน y ให้สังเกตตัวค่าข้างล่างครับ ถ้า a ถ้าตัวจำนวนที่หาร y ไอ้ตัวนี้ใครมากสุดดูตัวนี้ครับตัวหารใครมากสุดตัวนั้นคือจะรีตามแกนนั้นนะครับแสดงว่ารีตามแกน y หรือขนานแกน y นะครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ hk เราทราบแล้วนะครับจุดโฟกัสนะครับ h นะครับแล้ว k บวกลบ c นะครับจุดยอด h แล้ว k บวกลบ a มันจะรีตามแกน y นะครับจุดปลายแกนโทนี้ h บวกลบ b แล้วก็ k เราเริ่มครับหา c ก่อนครับ c ครับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบ b กำลังสอง a กำลังสองก็คือ9ถูกครับ b กำลังสองคือ4ก็แทนค่าไปครับ ได้เท่ากับ5เพราะ c ก็คืออะไรครับ บวกลบรูท5นะครับหรือตอบเป็นค่าประมาณก็ได้ครับ c มีค่าประมาณบวกลบ 2.24 อย่างนี้ก็ได้ครับโอเคครับ พอได้ครับเราก็ไปแทนค่านะจุดศูนย์กลางได้เลยครับง่ายๆครับก็ได้3 1แล้วดูตารางคำตอบครับ ตารางครับ a คือ3เราค่าบวกครับ b คือ2เราค่าบวกและ c คือ 2.24 จุดศูนย์กลางอยู่ที่3 1นะครับ3 1จุดโฟกัส h เป็น3ส่วนนี้ k บวก c ได้ 3.24 ตัวนี้ k ลบ c ได้ลบ 1.24 นะครับโฟกัสมี2จุดนะครับ จุดยอด ก็คือนี่ครับจุดยอด h ก็คือ 3 ตัวค่า y k บวกลบ a อันนี้ก็ k บวก a ก่อนนะครับก็อะไรครับ k คืออะไรครับ k คือ1 1บวก3ได้4ต่อไปตัวนี้1ลบ3ได้ลบ2เห็นไหมครับตรงนี้ทันนะ จุดปลายแกนโทนี่ครับ h บวกลบ b h ก็คืออะไรครับ h ก็คือ3 b ก็คือ2 3บวก2ได้5ก็5 1ได้ตัวนี้ก็1 1โอเคนะครับได้นะครับ เขียนกราฟครับกราฟที่ได้นี่ครับนี่ครับนี่กราฟวงรีครับขนานแกน y นะครับจุดศูนย์กลางอยู่ที่3 1นะ3 1จุดโฟกัสนะครับมีอยู่ที่อะไรครับ3แล้วก็ 3.24 นะครับเลขตัว1 3ลบ 1.24 จุดยอดนะครับจุดบนนี้ก็คืออะไรครับ x x 3 y 4นี่คือจุดยอดถูกครับจุดยอดครับ v 1โค้ดเป็น v 1นะ นี่ครับ ก็คือ3 4จุดยอดที่2นี่ครับ ตรงนี้ v 2คือ3ลบ2นะ x 3 y ลบ2จุดปลายแกนโท b 1ก็คือ5 1ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ นี่คือ b 2 1 1โอเคไหมครับนี่คือกราฟวงรีนะครับ แกนเอกนะครับขนานกับแกน y นะครับ โอเคนะครับได้เลยครับขอบคุณมากครับ จงเขียนสมการวงรีในรูปมาตรฐานและเขียนกราฟนะครับข้อนี้ให้สมการวงรีมาในรูปของ พหุนามนะครับสมการพหุนาม 256x กำลัง2บวก 144y กำลัง2บวก 512x ลบ 864y เท่ากับ752ขั้นแรกเนี่ยก็หา จำนวนที่หารพวกนี้ให้ลงตัวก่อนที่ง่ายที่สุดครับข้อนี้หัว16นะครับ หารตลอดครับเลขจะได้น้อยลงครับ ก็ได้เป็น16หาร256ได้16นั่นเอง16หาร144ได้9 16หาร512ได้32 16หาร864ได้54 16หาร752ได้47นะครับ ต่อไปก็จัดกลุ่มครับเอาตัวกลุ่มตัวแปร x ด้วยกันนะครับ ก็ได้เป็น 16x กำลัง2บวก 32x บวก 9y กำลัง2ลบ 4y ลบ47ครับ0ทันนะครับ ในกลุ่มตัวแปร x นะ ให้นักเรียนดึงสัมประสิทธิ์เฉพาะครับ สัมประสิทธิ์อย่างเดียวเพราะนั้นเขาได้ดึง16ได้นะครับดึง16ออกมานะครับ ก็เป็น16คูณ x กำลัง2 x กำลัง2บวก 2x ส่วนนี้ก็เป็นอะไรครับดึง9ได้ครับดึงเฉพาะ9นะ9ออกมาก็ได้9 9วงเล็บ y กำลัง2ลบ 6y วงเล็บปิดนะครับหลักการ16คูณวงเล็บ x กำลัง2บวก 2x อันนี้ก็9คูณ y กำลัง2บวก y ถูกไหมครับ เสร็จแล้วใช้เรื่องกำลังสองสมบูรณ์ที่ครูเคยแนะนำครับตรงนี้ครับมาใช้เห็นไหมครับ นั่นเองนะเพิ่มพจน์กลางพจน์กลางเนี่ยมีพจน์หน้าคือ x กำลังสอง ส่วนนี้คือหน้าคือ y กำลังสอง บวก2หน้าหลังอันนี้เหลือพจน์สุดท้ายหลังกำลังสองให้สังเกต 2x ก็เกิดจาก2คูณ x คูณ1ถูกไหม2หน้าหลังหน้าหลังต้องเป็นเลข1เสร็จเราเพิ่ม1เข้ามานะครับตรงนี้ ส่วนตัวนี้2หน้าหลังตรงนี้ได้6ก็คือ2คูณ y คูณ3ด้านหลังคือ3แล้วเพิ่ม3ขึ้นมาก็จากตรงนี้มาครับ นะครับ ก็เป็นหลังคือต้องเป็นหลังกำลังสองเพราะฉะนั้น1กำลังสองตรงนี้ได้1ส่วนตรงนี้ได้9เพราะอะไรครับก็คือ3กำลังสองได้9ถูกไหมครับ แต่คราวนี้อย่าเพิ่งนะครับเราทำในนี้ก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพิ่มแค่นี้ครับเราดูสัมประสิทธิ์ข้างหน้าตรงนี้มี16คูณอยู่16คูณ1ได้16เห็นไหมครับแสดงว่าเพิ่ม16นะครับเพิ่ม16นะตรงนี้ นี่ครับ เพิ่ม16ครับ อันนี้ก็ต้องลบออก16หลักการนะง่ายๆครับ ส่วนนี้ เพิ่ม81บวก81นะเพิ่มขึ้นมา ก็ลบออก81ค่าถึงเท่าเดิมหลักการทำมีแค่นี้ครับวิธีคิดนะ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็รวบเป็นเลยครับ9 y ลบ3ยกกำลังสองทันไหมครับส่วนตรงนี้ นะ16 คูณ x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสอง นี่ครับให้สอดคล้องกันนี่ครับ สูตรนี่ครับ กำลังสองสมบูรณ์ โอเคนะครับได้นะครับตรงนี้ นี่ครับได้สมการนะครับเห็นไหมฮะ 16x กำลังสองบวก3 3 2x อันนี้บวก16อันนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ลบออกคืนนี่ครับเห็นไหมครับ ต่อไปอันนี้ครับ 9y กำลังสองลบ 54y บวก81นะครับ 81y ตัวนี้เพิ่มเข้ามาลบออก81นะครับ ส่วนลบ47นี่เหมือนเดิมถูกไหมครับ นั่นเลยก็รวบ เราได้16คูณ x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองทันไหมครับนี่ครับ ครับกำลังสองสมบูรณ์นะ x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองบวก9แล้วก็ y ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองลบ144ตัวนี้เกิดจากอะไรครับเกิดจาก ลบ47ลบ16ลบ81รวมกันเป็นลบ144เท่ากับ0นะครับต่อไปนักเรียนก็สังเกตครับเอา144หารตลอด144หารตลอดนี่ครับ ส่วนเนี้ยให้ข้ามไปก่อนครับ เป็น144ถูกไหมครับหารได้144จะมีค่าเท่ากับ1ตัวนี้ได้1นะครับเท่ากับ1อันนี้ก็16 1 16 16 9 9 1 9อันนี้ได้16นี่ครับ เราจะได้รูปมาตรฐานออกมาครับเป็น x บวก1ทั้งหมดยก2ส่วน9บวก y ลบ3ทั้งหมดยก2ส่วน16เท่ากับ1นี่คือสมการวงรีในรูปมาตรฐานนะครับ ก็ดูสูตรเพิ่มนะครับฮะเปรียบเทียบนะครับ ต่อไปครับ จากนิยาม ตรงนี้ครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ HK นะครับ h ก็คือลบ1 k คือ3ไปหาจุดโฟกัสจุดยอดจุดปลายแกนโท ท่านเองต้องหาค่า c ก่อนครับเอาหาค่า c ครับ จาก c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบ b กำลังสอง a กำลังสองต้องมีค่ามากกว่า b กำลังสองและ a กำลังสองคือ16แทนได้16ส่วน b กำลังสองแทนได้9พัน16ลบ9ได้7ถูกไหมครับพัน c เท่ากับบวกลบ รูท7นะครับหรือเป็นค่าประมาณ c มีค่าประมาณ 2.65 นะครับแล้วค่านี้ไปแทนค่าในนี้ครับ นะครับ ดูตารางประกอบนี้เขา ตารางช่วยครับค่า a เราคิดเฉพาะค่าบวกนะ a คือ 4 b คือ 3 c เราได้ 2.65 เราค่าบวกมาคิดนะครับจุดศูนย์กลางอยู่ที่อะไรครับลบ13 h คือลบ1 k คือ3แทนค่าไปครับจุดโฟกัสก็คือลบ1ตัวนี้คือ3บวกอะไรครับ3บวก4คือ3บวก 2.65 ได้ 5.65 ทันนะครับบวกค่าบวกกันนะตรงนี้จุดยอดจุด v นะครับ v ก็คืออะไรครับจุดยอดก็คือ h ก็คือลบ1 k ก็คือ k คือ3ถูกไหมครับ a คืออะไร a คือ4 3บวก4ได้7ส่วนนี้ก็3ลบ4ได้ลบ1เอาค่าง่ายๆนะโอเคนะจุดปลายแกนโทนักเรียนมาแทนเองดูก็ได้นะครับจะได้คำตอบมานะครับ นี่คือกราฟวงรีครับเห็นไหมครับกราฟวงรีนะครับจุดศูนย์กลางอยู่ที่ลบ13นะครับจุดนะจุดยอดจุดศูนย์กลางนะครับ HK H ลบ1 K คือ3ต่อไปจุดโฟกัสนะครับจุดโฟกัสมี2จุดนะครับนี่ก็2จุดนะจุดบนลบ1 5.65อันนี้นะครับ นี้ จุดนี้ อันนี้แทนได้ F1 อันนี้ F2 ครับ โอเคนะครับอันนี้จุดยอดนะ ต่อไปขออภัยอันนี้จุดโฟกัส F1 F2 นะครับต่อไปจุดยอดนี่ครับจุดยอดนะจุดยอด อาจจะดูยากนิดนึงครับจุดยอด v ลบ17ตรงนี้ อันนี้ v1 เหมือนกันครับ v1 คือลบ17พิกัด x ลบ1เห็นไหมครับ y 7นะครับส่วนข้างล่างนี่ครับ v 2จุดยอดนะลบ1ลบ1นะครับ จุดปลายแกนโทจุดนี้ b 1ก็คือ2 3นี่จุดหนึ่งตรงนี้ครับ จุดนี้ นี่คือลบ4 3โอเคนะครับได้นะครับน่าจะเป็นแนวทางในการรู้ด้วยได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ